อาณาปานสติอันบุคคลเจริญกระทําให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอนิสงส์ใหญ่ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามีผลได้ความเป็นอหาหั์หรือความเป็นอนาคามีนะแค่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยอมอาจจะคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอใช่ง่ายขนาดนี้แหละนะเราได้รวบรวมพระสูตรเกี่ยวกับอาณาปานสติมาให้ สามสิบกว่าพระสูตรสามสิบนกะว่าพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าตรัสทั้งชีวิตมีแค่นี้นะเราดึงมาโดยสังเกตนะดังนั้นอนาปานาสติถ้าเราทำอยู่ในกรอบนี้ไม่มีผิดนะในหน้าปกยมจะเห็นว่าคำว่าอนาปานาสติเป็นเส้นเส้นลงมาเราทำเหมือนพระสูตรที่เปรียบเหมือนฝนทุลีนะเหมือน ฝุ่นทุลีที่ฟุ้งขึ้นแล้วมีฝนตกลงมาฝุ่นทุลีที่ฟุ้งขึ้นในเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชําระฝุ่นทุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปตามควรแก่ตานะฝุนะ่นทุลีก็คืออกุศลทั้งหลายที่ฟุ้งขึ้นมาในจิตอนาปานสติระงับได้มีปัญหาอากุศลเกิดขึ้นกลับมารู้ลมหายใจ และอานาปานสติเนี่ยพระองค์บอกว่าก็คือกายยกตาสติกายยกตาสติ ati, อันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมถ้ายมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจชื่อว่ายมไม่ลืมอมตะอมตะเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพานยมจะได้นิพพานแค่รู้ลมหายใจเข้าออกตัวเองเพราะอะไร เพราะการที่บุคคลกําลังคิดถึงสิ่งใดดําริถึงสิ่งใดเนี่ยมันเป็นการสร้างพบใหม่พระองค์ตัดไว้เลยว่าพิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดําริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญ,ญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วจเจริญง,งอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมมีเห็นไหมเรากําลังสร้างพบใหม่ตลอดพบคืออะไรพบคือที่ตั้งของวิญญาณที่โปรองเปรียบเหมือนผืนนามีผืนนานะมีผืนนาแล้วมีวิญญาณมเมล็ดพืชลงไปตันน้งเมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณกรมหรือพบเปรียบเหมือนผืนนา ที่พระองค์ตรัสว่ากรรมังเขตตังวิญญาณังพีชังตันหาสิเนโหอวิชานิวรณนานังสัตตานังตันหาสัญโยชนานังนะกรมคือผือนนากรมคือผือนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตันหาคือยางในพืชความสดของพืชอวิชชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของสัตตานังสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดตันหาเป็นเครื่องผูก าธาตุอันสามบิญญาณไปตั้งอยู่กามมาพะโวก็เกิดขึ้นกามมาพบเกิดด้วยเหตุเพียงเท่านี้พระอนอนท์ถามพระพุทธเจ้าว่ากรรมพบเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่รูปประพบเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่รูปประพบเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ท่านก็ตรัสเหมือนกันหมดเปลี่ยนแค่คําว่า,าธาตุอันสามาธาตุปานกลางาธาตุปราณีตแค่นั้นเอง พอเป็นรูปประพบท่านก็บอกเหมือนเดิมกัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตันหาสิเนโหอวิชานิวรานังสัตตานังตันหาสัญโยชนานังมัชชิมายะทาตุยาวิญญาณังปฏิทิตังนะเห็นนะเอวังอายติงปุณพภาพินิพติโหติพบใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้วดังนั้นคําว่าพบใหม่ไม่ใช่แค่เราตายไปแล้วเราได้ อัตภาพใหม่แต่ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตามนั่นคือเราได้สร้างพบใหม่สําเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วพบแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจน่ากลัวพระองค์บอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าพบก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ นั้นการที่บุคคลคิดขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ยพระองค์จึงให้ระวังมากระวังอะไรก่อนระวังความคิดอกุศลอกุศลเกิดมาปุ๊บโยมต้องทิ้งทันทีถ้ายมไม่ทิ้งโยมเสพคบปัญหาคืออะไรโยมจะเกิดเป็นนิสัยนิสัยฝั่งไม่ดีเรียกอน,ยนุสัยนิสัยฝั่งดีเรียกอุปนิสัยโยมจะเกิดอนุสัยขึ้นเกิดนิสัยในการเสพคบ คิดเรื่องอกุศลตลอดทั้งวันนี่เกิดนิสัยมามจิตโน้มไปในอารมณ์ใดมากๆจิตก็จะพุ่งไปในอารมณ์นั้นอยู่ตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆแล้วเวลาจะตายโยมจะคิดอะไรก็คิดสิ่งที่โยมเคยเสพคบมามากอากุศลนั่นเองพูะเจ้าจึงบอกว่าอากุศลอย่าคิดรีบทิง้งคิดอ๊อรีบทิง้งละนันทิทันทีมเมล็ดพืชมันตั้งปุ๊บปัดมันออก มันตั้งปุ๊บปั่นมันออกทันทีเลยละนันทิทิ้งไปทิ้งแล้วเอาจิตอยู่กับอะไรอยู่กับกายของเราลมหายใจเข้าออกถ้าโยมทำงานให้อยู่กับการทำงานถ้าเดินให้รู้ว่าเดินถ้ายืนให้รู้ว่ายืนนั่งให้รู้ว่านั่งนอนให้รู้ว่านอนนอนก็ภาวนาได้เพราะองค์บอกเลยว่าพิกขุแม้นอนอยู่แต่ถ้าเธอนั้นเนี่ย เมื่อเกิดความคุ้นคิดในทางกามทางพยาบาททางเดือดแค้นขึ้นมาเธอก็ไม่รับเอาความคุ้นคิดนั้นไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออกบรรเทาไปทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือพิกคูที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสรู้สึกกลัวต่อสิ่งลามกเป็นคนปารความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่หนึ่งนิดเห็นนะ แต่นั้นการภาวนาไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากอย่าไปคิดสูงเกินไกลเกินเป็นเรื่องในใจของเราไม่ต้องไปโชว์ไม่ต้องไปอวดใครด้วยเรื่องอยู่ในใจของเราแค่เรารู้ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นแล้วก็ทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆจบแล้วทุกอย่างง่ายไม่มีรูปแบบอะไรรูปแบบยมจะแต่งตัวยังไงก็ได้นะยมจะอยู่อิริยาบถใดก็ได้สถานที่ใดก็ได้ไม่มีข้อจำกัดในการภาวนา อยู่ที่ใจของเราอานาปานสติเนี่ยคือสติปัฏฐานสี่คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงทุกครั้งที่โยมเอาจิตอยู่กับลมหายใจคือโยมอยู่กับกุศลโยมอยู่กับกุศลหนึ่งชั่วโมงโยมเบียดอกุศลไปได้แล้วหนึ่งชั่วโมงในยีี่ชั่วโมงผู้เจ้าให้สังเกตจิตตันเองว่าอยู่กับกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน ดังนั้นถ้าโยมอยู่กับลมหายใจได้หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนั้นไม่มีอกุศลสบายละเหลืออีกยี่บสามชั่วโมงมีอกุศลถ้าโยมจเจริญอนา,าปานให้มากขึ้นยี่สิบชั่วโมงโยมเหลืออกุศลอีกสี่ชั่วโมงกุศลยี่สิบเห็นไหมเบียดพื้นที่อกุศลออกไปออกไปออกไปพอโยมจเจริญอนา,าปาน3ชั่วโมงเหลือ,ออกุศลอีกหนึ่งชั่วโมงเองแล้วถ้าโยมจเจริญอนา,าปากุศล ตลอดจนไม่มีอกุศลเท่าปลายขนทรายไปสัมผัสพระผู้มีพระภาคจะพยากรณ์บุคคลนั้นว่าจะปริณิพานในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันดังนั้นสิ่งที่เหลืออยู่อย่างเดียวของโยมก็คือความเพียรความเพียรของเราที่จะรักษากองกุศลกุศลาสีคืออาณาปานศติให้มากให้บ่อยเท่าที่จะมากได้ เอาจิตอยู่กับกายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้สติอธิษฐานการงานรู้อยู่กับการงานที่ทำในปัจจุบันขับรถรู้ว่าขับรถนะเราเป็นครูเขียนกระดานเรารู้เขียนกระดานเราตั้งใจสอนเราตั้งใจทำงานเราทำอะไรให้รู้อยู่กับงานนั้นๆล้างจานถูบ้านกวาดบ้านทำอะไรให้ตั้งมั่นอยู่กับการงานนั้นพระองค์เรียก บอกกับพระนน์เรียกตรงนี้ว่าเป็นอนุสติฐานที่ 6' สติอธิษฐานการงานจัดว่าเป็นการมีสติสัมปชัญญะด้วยเหมือนกันเห็นไหมดังนั้นการภาวนาไม่จําเป็นที่โยมจะต้องมานุ่งขาวหหมขาวเป็นโอดาตวัสนาจะต้องมาเข้าวัดจะต้องหาที่วิเวกหลีกเล้นที่แจ้งลอมฟางชะเงืม่มผาท้องถ้ำได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวล บ้านตัวเองนี่แหละห้องว่างๆนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกไปก่อนนอนนะต้องทำนานไหมบางคนถามยมว่าทำนานไหมผู้เจ้าให้ทำนานไหมแค่ลัดนิ้วมือไม่น่าเชื่อนะพระองค์ตรัสเนี่ยบอกพิกขุบวชมาเนี่ยถ้าพิกขุจเจริญอาณาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบินธบัติของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอาณาปานาสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่ลัดนิ้วมือขอน้อยมากพุณเจ้าขอเราน้อยมากยมลองสมาทานเลยยมจะทำอาณาปานาสติวันละลัดนิ้วมือแค่นี้ ไม่ต้องขยันเกินเอาแค่นิดนิดเดียวยมทําตามโอวาทพระศาสดาแล้วบวชมานีไม่เปลืองค่าเข้าสุขชาวบ้านละนี่พระเจ้าตัดขนาดนั้นนะเห็นไหม่าแล้วแนะนําชาวบ้านให้ทําวันละกี่เวลาสามเวลาเปรียบเหมือนชาวร้านตลาดจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็น ละลึกถึงลมหายใจอย่างน้อยลัดนิ้วมือวันละสามเวลาโยมทำตามโอวาทพระศา,ศาสดาเป๊ะเลยเอาน้อยๆก่อนใครทำได้สักเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วค่อยๆขยับเป็น5นาที10นาทีก็ว่าไปไม่เป็นไรนมันเป็นการเบรกการสร้างพบการที่เราปล่อยให้ใจเราคิดทั้งวันเลยคิดโน่นคิดนี่สารพัดมันทำให้เราฟุ้งซ่านอยูไม่มีเอกคตาจิตไม่มีจิตตั้งมัน่น พอยมอยากจะมีจิตตั้งมัน่นยมก็ไม่รู้วิธีทําอีกเอ๊จะทํำยังไงให้มีจิตตั้งมัน่นพอมาจเจริญอาณาปาแล้วจิตฟุง้งยมก็ลาคาญอุย้ยจิตฉันฟุ้งเนี่ยสงสัยฉันเนี่ยบาปกรรมเยอะคงทําไม่ได้ก็ไปคิดอตินิปาตะคือสําคัญตนว่าเลวอย่าไปคิดแบบนั้นแค่คิดคือโยมก็ไม่ได้ทําแต่ยมต้องคิดว่าเราทําได้อยู่ในวิสัยที่มนุษย์จะทําได้มันไม่มีใครหลอกมานั่งรู้ลมหายใจแล้วมันไม่ฟุ้งมันฟุ้งทั้งนั้นแหละ คนที่เป็นพระอาลหานมาก็ฟุ้งมาก่อนพระพุทธเจ้าก็ฟุ้งมาก่อนท่านจึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเพราะท่านรู้นี่จิตมันฟุ้งเนี่ยมันฟุ้งเยอะนี่แต่ท่านไม่ไปเป็นตัวจิตท่านกําลังดูว่าจิตไม่ใช่ของท่านจิตไม่ใช่ของเราท่านอุปมาจิตเหมือนลิงลิงมันจับกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้เราก็อย่าไปเป็นมันสิ เราดูมันเฉยๆจิตที่ฟุ้งก็ไม่ใช่ของเราแต่เรากำลังฝึกมันสร้างนิสัยใหม่ให้มันให้มันเนี่ยพอใจอยู่กับอารมณ์อันเดียวพระองค์เปรียบเหมือนกา,การจับสัตว์หกชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงจับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขจับสุนัขจิ้งจอกจับลิงนะ มาผูกด้วยเชือกแล้วก็ผูกเข้ากับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงพอปล่อยสัตว์ไปเป็นยังไงไอสัตว์หกชนิดก็จะยื้ยุดฉุดไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตนงูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ํานกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขทิ้งจอาจะไปป่าช้าลิงจะไปป่าในที่สุดไอพวกนี้ก็จะหมดแรงเพราะมันดึงสู้กับเสาเขื่อนเสาหลักไม่ไหวมันก็จะมานั่งเจา้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ดังนั้นหน้าที่ของเราคือความเพียรโยมต้องทําความเพียรทุกวันวันละนิดวันละหน่อยทําทุกวันรู้ลมหายใจทุกวันเวลาตั้งความเพียรเนี่ยพระองค์ให้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างไรปรองให้ตั้งจิตว่าหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีละจักเหือดแห้งไปก็ตามทีประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงลุกได้ด้วยกําลังด้วยความเพียรด้วยความบากบันของบุรุษ ถ้ายังไม่รู้ถึงประโยชน์นั้นจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีเห็นนะเอาตายเข้าแรกไปเลยนะหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่อา้าตายวันนี้ตายรู้ลมหายใจนะต้องรู้ให้ได้วันหนึ่งแค่รัดนิ้วมือรู้ไม่ได้ก็ให้มันตายไปนะอ่าหนึ่งนาทีสองนาทีสมนาทีต้องรู้ให้ได้รู้ลมหายใจดึงจิตมาอยู่กับลมหายใจโยมทํางานเนี่ยยิ่งเป็นข้าราชาการเนี่ย ยมมีโต๊ะทํางานของโยมเนี่ยก่อนทํางานยมก็นั่งเงีบงยบๆีสักสองสามนาทีรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกโอ้โหสุดยอดแล้วแตมาว่าแล้วทาวันละสามเวลากลางวันทานข้าวเสร็จก็กลับมานั่งที่โต๊ะรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออก,ออกนะตกเย็นปุ๊บก่อนนอนยมก็นั่งบนเตียงนอนยมเนี่ยสบายๆรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกนะ,นะแล้วพอจะหลับจริงๆเนี่ยพงก,ก็ให้ตั้งจิตยังไง ให้ตั้งจิตว่าจิตเราจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงแล้วน้อมจิตไปเพื่อการนอนโยมจะนอนหลับสบายหลับลึกหลับสนิทไม่ค่อยฝันเป็นคนหลับง่ายไม่มีปัญหาในการนอนนะไม่มีอาการนอนไม่หลับนี่สบายไม่ต้องใช้ยานอนหลับใครเคยใช้เนี่ยจบปัญหาไปเลยมาจเจริญอาณาปานสติยานอนหลับอย่างดีนะหลับสบายตื่นขึ้นมาโยมก็สดชื่น แล้วการงานโยมจะดีดีเพราะอะไรเวลาจเจริญอาณาปานสตินิวรห้าและอกุศลจะดับถามว่าเวลานิวรห้าหรืออกุศลดับนั้นประโยชน์คืออะไรปัญญาทุกประเภทจะเกิดที่คนคนนั้นปัญญาแล่นปัญญาเลวปัญ,ญากว้างขวางปัญญาภัยบูนปัญญาเบาโอ้โหปัญญาทุกชนิดเลยจะเกิดขึ้น เราก็จะเป็นคนเก่งมีไหวพริบป,ปฏิพานมีความเฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหาการงานทางโลกมันจะมาเองทุกอย่างพระเจ้าถึงบอกไปทำสมาธิไปฝึกสมาธิทำแค่นี้ชีวิตจเจริญทุกเรื่องและการทำสมาธินั้นเป็นผืนนาที่ดีเป็นมัชิมายะธาตุยาเป็นปณีตายะธาตุยา เมื่อวิญญาณังปฏิทิตังจิตของเราไปตั้งตรงนั้นแล้วผลกรรมย่อมเจริญงอกงามเร็วทันในปัจจุบันพระองค์พระองค์จึงตัดวิบากของกรรมสามอย่างวิบากของกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันเวลาถัดมาเวลาถัดมาอีกบางทีอาตมาเคยได้ยินคนบน่นว่าแม้ทำดีแทบตายทำไมความดีไม่ให้ผลอาตมาอยากจะถามกลับไปว่าเขา ทำความดีอะไรความดีนั้นเป็นความดีที่ส่งผลวิบากในทิฏฐธรรมหรือไม่หรือส่งผลในอุปปัชชะหรืออปรละปริยายะเพราะเขาไม่ทราบไงเขาไม่ทราบว่าความดีที่เขาทำเนี่ยมันเป็นความดีที่ดีอยู่แต่ส่งผลในเวลาถัดมาและถัดมาอีกไม่ได้ส่งผลในปัจจุบันดังนั้นถ้าโยมต้องการ ความดีที่ทำแล้วส่งผลทันทีเวลานี้ชาตินี้เดี๋ยวนี้เร็วที่สุดคืออะไรทำสมาธิจบละง่ายหน้าที่โยมอย่างเดียวทำสมาธิเรื่อยๆบ่อยๆเท่าที่พระเจ้าทรงสอนไว้แล้วต้องการอุปกรณ์อะไรไหมไม่ต้องการอุปกรณ์มีอยู่ในตัวลมหายใจเข้าออกอย่าไปพึ่งอะไรขนาดพระอนนท์เนี่ยพึ่งพระสารีบุตร พอพระสารีบุตรปริณิพานเนี่ยร้องไห้เสียใจยทั้งที่เป็นโสดาบันเห็นไหม,มผู้เจ้าต้องมาเตือนแล้วก็เลยบัญญัติข้อธรรมว่าอ,อนนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะมีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสารณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะเป็นอยู่ อย่าพึ่งอะไรนะนอกจากตนเองแล้วก็ธรรมะแค่นั้นเองเราจึงมีอุปกรณ์ทุกอย่างในการพึ่งตนครบแล้วและพระองค์ก็อธิบายเสริมว่าการพึ่งตนพึ่งธรรมเป็นอย่างไรพิกูในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ จเจริญสติปัฏฐาน4ี่นั่นเองเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมนะแล้วทั้งหมดเนี่ยทำยังไงร,รู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียวสติปัฏฐาน4ี่ครบเห็นนะ